สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับ Casanova Channel ครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 41 ครับ ครั้งนี้ต้องบอกว่ามีความตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเรามีการเลื่อนการจัดงานนะฮะจากทุกปีที่เราจัดช่วงมีนาคมถึงเมษายนนะฮะมาจัดที่เดือนกรกฎาคมครับ พอถึงเวลาจัดงานเนี่ยค่ายรถยนต์ต่างๆ ก็ต่างขน Promotion มาเพื่อเป็นการเอาใจเลยฮะเพื่อเป็นการที่แบบกระตุ้นเศรษฐกิจกันอีกครั้งนะฮะซึ่งในงานนี้นะฮะหลายค่ายเนี่ยผมทราบข่าวมาว่าได้จัดแคมเปญ Promotion ผ่อน 0% ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้เยอะจริงๆฮะเยอะมากๆนะฮะจะมีรถรุ่นไหนค่ายไหนบ้างนะครับ ตามผมไปชมกันเลยครับ เอาละครับผมเริ่มกันที่ค่ายแรกเลยครับ ค่ายสีห่วง Audi นะฮะเขาบอกว่าค่ายนี้เนี่ยจัดโปร 0% เยอะมากๆฮะ 0% ถึง 84 เดือนเลยนะฮะ 7 ปีผ่อนกันยาวๆเลยฮะ ส่วนจะมีรุ่นอะไรบ้างนะฮะ ตามผมไปชมในบูธกันเลยดีกว่าครับ และนี่เลยครับ คันแรกเลยครับ Audi A1 ครับ คันนี้ผ่อนไปเลยให้ยาวๆ 84 เดือนฮะ TT ทั้งหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น TT Coupe TT Roadster นะฮะ ก็จัดแคมเปญ 0% 84 เดือนเช่นเดียวกันนะฮะ A4 ครับ A4 Avant และอีกหนึ่งคันนะฮะ ในกลุ่มรถที่ไม่ใช่รถอเนกประสงค์ SUV นะฮะ A8 ครับ ในกลุ่มของ Audi ซึ่งเป็นรถที่บอกว่าเป็น Luxury ของเขานะ SUV นะฮะ คันแรกเลยครับ เป็น crossover Q2 ครับ Q5 ฮะ คันสุดท้ายที่อยู่ในแคมเปญ 0% 84 เดือนนะครับ Audi Q8 ครับ และนอกเหนือจากโปร 0% 84 เดือนนะฮะ ทาง Audi ก็ยังมีตัวที่เป็น 0% 60 เดือนให้ด้วยฮะ เริ่มคันแรกเลยครับ Q7 ครับ SUV คันครับ Audi Q3 ครับ นอกจากในกลุ่ม SUV แล้วฮะ มาดูที่ตัวซีดานกันบ้างครับ A7 ครับ รวมไปถึง A6 Avant ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย Audi เขาจัดตัว 45 ให้ในตัวที่เป็นผ่อน 0% 60 เดือนนะฮะ แต่ตัว 40 เป็นดอกเบี้ย 2.99 ครับ TT ทุกรุ่นนะฮะ มาพร้อมแคมเปญ 0% นะฮะ แต่น่าเสียดายที่ TTRS คันนี้นะฮะ รถในกลุ่ม Sport Performance ของ Audi ที่เพิ่งเข้ามาทำตลาดประเทศไทยเนี่ย ยังไม่ได้จัดโปร 0% นะฮะ และนี่ก็คือแคมเปญ 0% ทั้งหมดของ Audi ครับ เราไปชมบูธต่อไปครับ มาต่อกันที่บูธ Hyundai ครับรถแบรนด์สัญชาติเกาหลีนะฮะ ซึ่งนำตัว MPV H1 และ Grand Starex มาจัดโปร 0% 60 เดือนทุกรุ่นเลยนะฮะ นอกจากนี้ในรุ่น Elite เนี่ยยังรับเพิ่มชุดอุปกรณ์ความบันเทิงพร้อมกล้องมองหลังและกล้องบันทึกหน้ารถมูลค่า 20,000 บาทให้ฟรีอีกด้วยนะครับ โอเค เราไปดูบูธต่อไปกันเลยครับ และสำหรับค่ายมาแรงอย่าง Mazda นะฮะ ปีนี้ก็จัดแคมเปญดาวน์ 25% ผ่อนนานสูงสุด 48 เดือนกับ 4 รุ่นเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น All New Mazda 3 Mazda 2 ก็จัดแคมเปญ 0% เช่นเดียวกันครับ SUV รุ่นพี่อย่าง All New CX-8 ปิดท้ายด้วย crossover น้องเล็กนะฮะ CX-3 ที่เพิ่งเปิดตัวรุ่นใหม่มาไม่นานมานี้ก็จัดแคมเปญ 0% 48 เดือนเช่นเดียวกันฮะ มาที่ค่าย Ford กันบ้างครับสำหรับ Ford เนี่ยฮะ จัดโปร 0% 48 เดือน ให้ทั้ง Ford Everest และก็ Ford Ranger นะฮะอ่ะเราไปดูกันครับว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Ford Everest นะครับ ดาวน์เพียง 30% ผ่อน 0% ได้ถึง 48 เดือนนะครับ ในส่วนของกระบะนะฮะ Ford Ranger จัดรุ่น Wildtrak มาให้พร้อมดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือน ดาวน์เพียง 30%เท่านั้นนะครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 และโปรแกรมรับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง 10 ปี หรือ 150,000 กิโล เช่นเดียวกับ Everest แต่น่าเสียดายนะครับที่ในกลุ่มของ Ford Performance อย่าง Mustang และ Raptor ไม่ได้อยู่ในแคมเปญนี้ด้วยครับ บูธนี้คนเยอะทุกปีเลยฮะ ไม่ว่าผมจะมาปีไหนนะครับสำหรับ BMW ฮะ แล้วก็มีรถที่จัดแคมเปญ 0%หลากหลายรุ่นมากเลย ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์3ซีรีส์5ซีรีส์7นะฮะ รวมถึงตระกูล X อย่างเช่น X1 X3 แล้วก็ X5 ก็จัดแคมเปญ 0%เช่นเดียวกันฮะ มาชมที่งานดีกว่าฮะแล้วจะรู้ว่ารุ่นไหนแคมเปญอะไรบ้างนะฮะ ตอนนี้ผมเก็บภาพไปฝากก่อนดีกว่าครับ มาเอาใจคนที่ชอบรถไฟฟ้ากันบ้างครับสำหรับบูธ nissan นะฮะ Nissan Leaf ครับหนึ่งในรถไฟฟ้า EV 100% นะฮะก็จัดแคมเปญ 0% เช่นเดียวกันนะฮะนอกจากนี้นะฮะในมีในส่วนของ Nissan Note นะครับกระบะอย่าง Nissan Navara แล้วก็ PPV อย่าง Nissan Terra นะครับก็จัดแคมเปญผ่อน 0% นะฮะโดยแต่ละรุ่นก็จะมีตั้งแต่ 0% 48 เดือนสูงสุดจะไปถึง 72 เดือนเลยทีเดียวครับ ครับมาถึงบูธของค่ายรถขวัญใจสาวๆนะฮะก็ Honda ครับมากับแคมเปญผ่อน 0% นานสูงสุดถึง 48 เดือน โดยมีทั้งรุ่น HRV นะครับ ครับนอกจากนี้นะครับยังมีตัวของ Accord Hybrid ด้วยนะฮะและนอกจากนี้นะฮะยังมีในส่วนของ Mobilio แล้วก็ตัวของ CRV รุ่นเก่าก็จัดแคมเปญ 0% 48 เดือนเช่นเดียวกันครับ มาที่แบรนด์รถหรูอย่าง Lexus กันบ้างนะครับสำหรับ Lexus เนี่ยทุกรุ่นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว ES LS RX UX มีโปรดอกเบี้ย 0% นะฮะให้ตั้งแต่ 36 เดือน สูงสุดจะไปถึง 60 เดือนเลยนะฮะส่วนจะมีรุ่นไหนบ้างก็มาถามกันได้ที่บูธเลยนะฮะเพราะรายละเอียดค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆนะฮะสำหรับบูธของ Lexus ครั้งนี้ครับ มาที่ค่าย mg กันบ้างนะครับสำหรับ mg ZS EV คันนี้นะฮะก็ต้องบอกเป็นรถไฟฟ้าแบบ EV 100% เลยนะฮะจัด Promotion แคมเปญดอกเบี้ยผ่อน 0% 48 เดือนฮะ และนอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของ SUV พี่ใหญ่อย่าง mg HS คันนี้นะครับก็จัดแคมเปญ Promotion ผ่อนดอกเบี้ย 0% 48 เดือนเช่นเดียวกันครับ มาที่บูธ mitsubishi กันบ้างครับ มี 2 รุ่นฮะที่ให้โปร 0% ในการผ่อนนะฮะดอกเบี้ย 0% ครับ ตัวแรกครับ Mitsubishi Triton นะฮะกระบะของทาง Mitsubishi ซึ่งตัวนี้เนี่ยให้ผ่อนยาวสุด 0% ถึง 48 เดือนฮะโดยวางเงินดาวน์ที่ 25% นะฮะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งครับ Mitsubishi Pajero Sport ฮะตัวนี้ก็เงินดาวน์เยอะนิดนึงนะฮะเป็น 30% แล้วก็ให้ผ่อน 0% ที่ 36 เดือนครับ มาที่บูธ isuzu ครับสำหรับงานครั้งนี้นะฮะ isuzu จัด MU-X พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษครับ 0% 4 ปีครับ ในส่วนของ MU-X นะฮะเพียงเริ่มต้นเงินดาวน์ที่ 20% ก็สามารถเข้าแคมเปญนี้ได้ทันทีเลยครับ มาที่แบรนด์รถหรูกันอีกค่ายนะครับสำหรับแบรนด์ volvo ครับก็มีแคมเปญดอกเบี้ย 0% ให้เช่นเดียวกันนะฮะในงานนี้โดยมีทั้งรุ่น S60 และ V60 ครับสำหรับแคมเปญ 0% ของทาง volvo เนี่ยมี 2 แบบให้เลือกนะครับคือถ้าดาว 25% ขึ้นไปนะฮะสามารถผ่อนได้ 4 ปีครับ 48 เดือน แต่ถ้าเผื่อดาวมากกว่านั้น 40% ขึ้นไป สามารถผ่อนได้ยาวขึ้นอีก 1 ปีเป็น 5 ปีหรือ 60 เดือนครับสำหรับ volvo ก็จะมีเพียง 2 รุ่นเท่านั้นครับที่เล่นแคมเปญ 0% ให้กับลูกค้าครับ อีกหนึ่งแบรนด์จากเกาหลีครับรถยนต์เกียครับเกียแกรนด์คานิวัลนะครับก็มากับแคมเปญดอกเบี้ยผ่อน 0% ยาวถึง 48 เดือนครับ สำหรับ Subaru ก็มีแคมเปญผ่อนดอกเบี้ย 0% เช่นเดียวกันครับ Subaru XV ครับ ผ่อน 0% 60 เดือนเพียงดาว 25% เท่านั้นครับ เป็นไงกันบ้างครับเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับสำหรับ Promotion ผ่อนดอกเบี้ย 0% ฮะและครั้งนี้ Carzanova ก็รวบรวมมาให้อยู่ที่นี่แล้วนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะฮะมาเดินเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยครับที่งานบางกอก International Motorshow ที่ Impact เมืองทองธานีที่นี่เลยครับ